สวัสดีค่ะ เจอกันกับช่องคนมักเลาะนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดียามแลงค่ะพี่น้องค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ สวัสดีทุกกำลังใจเลยเด้อจ้านะคะ โอ้ย สวัสดีค่ะ สวัสดีทักทายทุกท่านยามมื้อแลงเนาะพี่น้องเนาะ สวัสดีค่ะ ทักทายยามแลงครับ ทักทายเช่นกันค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะ ที่แวะมาทักทายช่วงแลงเนาะนะคะ คนมักเลาะก็นึ่งข้าวคือเก่านะคะ นึ่งข้าวแล้วก็จะเฮ็ดกับข้าวเลยเนาะ ขอบคุณหลายๆนะคะ ที่แวะมาเป็นให้นะคะ ขอบคุณมากๆเลยเด้อ ขอบคุณสติกเกอร์นะคะ สวัสดีหกท่านนะคะ สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า คุณโดม สวัสดีจ้านะคะ สวัสดีเด้อนะคะ ขอบคุณมากๆที่แวะมาเป็นกำลังใจให้เด้อ ว่าซั่น สวัสดีครับ สาวเกต ว่าซั่น คนสวยกดไลค์แล้วครับ ขอบคุณมากๆจ้า ขอบคุณหลายๆจากคุณโดมเด้อ คนมักเลาะบ่มีหยังมื้อนี้นะคะ ก็นึ่งข้าวค่ะ นึ่งข้าวแล้วก็สิเฮ็ดกับข้าวเลยเนาะ สวัสดีค่ะ คุณไกรวินะคะ สวัสดีค่ะนะคะ ขอบคุณหลายๆค่ะที่โบกมือทักทายเข้ามานะคะ ขอบคุณมากๆเลยเด้อจ้า มาแต่นาจ้ะ มาแต่นาก็เลยนึ่งข้าวนะคะ ขอบคุณหลายๆจ้ะที่แวะมาเป็นกำลังใจให้เด้อจ้า ขอบคุณมากๆนะคะ ทักทายกันยามแลงเนาะ มีเสียงเพลงนิดนึงเนาะพี่น้องเนาะ สวัสดีห้าท่านนะคะ สวัสดีจ้า ข้าวขึ้นแล้ว ข่อยนึ่งโดนปานนั้นบ่พี่น้อง ข้าวข่อยจนขึ้นแล้วเนี่ย อุ่นดอกพี่น้อง บ่แม่นอันข้าวมาดอก เป็นข้าวอุ่นเนาะ เป็นข้าวที่อุ่นแล้ว นั่นคือสิพอดี จิ๊ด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 สวัสดีหกท่านนะคะ สวัสดีค่ะ ทักทายทักทายนะคะ ทักทายทุกท่านเลยนะคะ เจอกันกับยามมื้อแลงเนาะบ่มีหยังนึ่งข้าวซื่อๆค่ะนึ่งข้าวแล้วก็เฮ็ดกับข้าวเนาะค่ะเนาะเอ้ยมื้อนี้อากาศหนาวมาอีกแล้วพี่น้อง ลมอันหนาวแล้วล่ะคันคือฝนนี่สิบ่มีแล้ว เพราะว่ามื้อวานนี่ตกไปนะ แต่ว่ามื้อนี้ก็เป็นลมหนาวแล้ว สัมผัสได้ว่าเป็นลมหนาวบ่แม่นลมฝนนะคะ สวัสดีเก้าท่านนะคะ สวัสดีทุกท่านเลยนะคะ ขอบคุณหลายๆที่แวะมาเป็นดวงตาให้ยามมื้อแลงเด้อค่ะ ขอบคุณมากๆนะจ๊ะ คนมักเลาะก็สิปิ้งกบเนาะ ปิ้งกบป่น ป่นแห้งเด้อพี่น้องป่นแห้ง อยากกินกบอันป่นกบแบบแห้งอะนะ มีเสียงเพลงแหน่นิดนึง เพราะว่าบุญกฐินเพิ่นเนาะ แต่ว่าก็จัดบ่ใหญ่คือแต่เก่านะคะ จัดแบบมีแต่บ้านเจ้าของหั้นล่ะว่าไป ม่วนแต่บ้านเจ้าของ สวัสดี 14 ท่านนะคะ สวัสดีค่ะนะคะ เจอกันกับช่องคนมักเลาะยามมื้อแลงจ้า ขอบคุณหลายๆ ค่ะที่แวะมาเป็นดวงตาให้เด้อนะคะ ขอบคุณหลายๆ จ้า บ่มีหยังค่ะมื้อนี้ นั่งเว้ากับหม้อข้าว <laughs> โอ้ คัน บ่แม่นพอเอาแล้วบ่พี่น้อง มันสิเหนียวเกินเนาะ เฮาก็สิปิ้งกบต่อเด้ค่ะพี่น้องค่ะ ปิ้งกบ เพิ่นซื้อมานะพี่น้อง มันตาย ก็เลยสิปิ้งไว้ ปิ้งบ่ายข้าว ปิ้งแล้วก็ป่น บ่แม่นป่นดอก ก้อย ไม้ขีบเฮาอยู่ไสวะ เหล็กขีบ เหล็กคีบ เหล็กคีบอยู่ไหน สวัสดีทุกท่านนะคะ สวัสดีนะ โอ้ ไฟขึ้นแฮงแท้ละพี่น้อง เอาขี้เถ้าบ่ใส่ ปิ้งบ่ได้เลย ได้บ่ น่าจะได้อยู่เนาะ โอ้ เหล็กปิ้งข่อย ไข่โดนจนเข้าเมี่ยงพุ้นเหรอ บ่เป็นหยังดอกเนาะ ปิ้งโลดแหละ เป็นกบ โอ้ยเนาะ ตอดกล่องข่อยมันบ่อยู่เด้พี่น้อง ขากล่องมันน้อยยังวะ มันก็ตั้งมันบ่อยู่เด้ นี่ มันเป็น จักหน้อยก็หล่มทวนใส่ไฟหั้นแหล้วนี่ สวัสดีค่ะ สวัสดีแปดท่านนะคะ คนที่เข้ามาใหม่ด้วยนะจ๊ะ เข้ามาแล้วกดไลค์คนมักเลาะแน่เด้อจ้า เป็นกำลังใจให้แน่นะคะ เป็นกำลังใจให้ด้วยเด้อนะจ๊ะ ปิ้งกบพี่น้อง ซื้อมาวังเสาร์นี่มันบัดตุยไป จักมันเป็นหยังมันจังตุย ขังไว้อย่างดีเนาะ มาแห่หลายรอบแท้เนาะ ว่าแล้วว่าแม่นสิแห่เข้าอันนั้นวัดเลย